สำหรับเนื้อหาในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการหาจำนวนที่สอดคล้องกับอสมการที่โจทย์ให้นะโดยในแบบฝึกหัดนี้แบบฝึกหัดที่3ข้อ3เขาบอกว่ากำหนดให้ x เนี่ยมีค่ามากกว่าเท่ากับ20เศษ2ส่วน3จงหาค่า x ที่น้อยที่สุดนะครับก็คือเขาต้องการที่จะได้ตัว x ที่มัน น้อยสุดอะเนาะนะครับเดี๋ยวขั้นแรกพี่จะเขียนเป็นช่วงบนกราฟแสดงคำตอบกราฟเส้นจำนวนให้ดูก่อนนะครับก็คือสมมุติว่าถ้าเรามีกราฟเส้นแบบนี้นะจากแบบฝึกหัดที่เราแบบฝึกหัดก่อนๆที่เราเรียนมาแล้วนะครับ ไอ้ค่าตรงนี้ก็คือ20เศษ2ส่วน3มันเป็นลักษณะของไอ้เจ้าจำนวนคละนะครับ ทีนี้มัน x มันมากกว่าเท่ากับมีเท่ากับงั้นแสดงว่าตรง20เศษ2ส่วน3วงทึบครับนี่ทวนแบบฝึกหัดที่แล้วเนาะตรง20เศษ2ส่วน3เนี่ยวงทึบนะครับพี่วงขึ้นมาข้างบนนะแล้วก็ หัวลูกศรครับอันเนี้ย หัวลูกศรคือมันไปด้านขวาครับงั้นไปด้านขวาก็เราก็ต้องปาดไปทางนี้ครับนี่ก็คือมากกว่าหรือเท่ากับ20เศษ2ส่วน3ขึ้นไปนะครับไอ้ตรงสีแดงเนี่ยก็จะเป็น x ทั้งหมดเลยโอเคปะนะอ่ะพอเราได้ลักษณะแบบนี้ปุ๊บทีนี้เขาให้ไปหาความสอดคล้องกับไอ้เจ้าที่เขาต้องการก็คือเขาต้องการ x ที่น้อย ในจำนวนแบบต่างๆในแต่ละข้อนะครับยกตัวอย่างอย่างข้อที่1เขาบอกว่าเขาต้องการให้ x เป็นจำนวนเต็ม ถ้าจำนวนเต็มเนี่ยจำนวนเต็มถ้าไปเขียนบนเส้นจำนวนนะมันจะมีลักษณะเป็นแบบจุดๆโอเคปะจุดนี้ก็คือเท่าไหร่เท่าไหร่อะไรแบบนี้นะครับงั้นอันเนี้ย มันจะต้องมีค่ามากกว่า20เศษ2ส่วน3อะครับ ตัวที่มากกว่า20เศษ2ส่วน3ตัวแรกแล้วเป็นจำนวนเต็มมันจะอยู่ประมาณแถวๆเนี้ย นะครับแล้วมันจะเป็นเลขอะไรอะครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก สำหรับข้อที่ 3.1 ถ้าใครนึกออกแล้วนะครับ x ที่เป็นจำนวนเต็มที่สอดคล้องกับอันนี้ก็คือ 21 นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นข้อ 3.1 เราก็บอกว่า x เท่ากับ 21 ครับ อันนี้คือจำนวนเต็มที่น้อยที่สุดที่จะสอดคล้องกับอสมการตัวนี้โอเคนะ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างอีกสักข้อหนึ่งนะครับสำหรับข้อ 3.2 เขาต้องการว่าให้ x เป็นจำนวนคู่เป็นจำนวนคู่เป็นเลขคู่อะไรแบบนี้นะครับจำนวนคู่เนี่ยอันนี้พี่ต้องบอกว่าเป็นจำนวนเต็มคู่ด้วยนะจำนวนเต็มคู่ด้วยนะครับ งั้นจำนวนเต็มคู่ถ้าเมื่อกี้21ไม่ได้ไง ไม่ได้เพราะว่า21เป็นจำนวนคี่อะเนาะนะครับแล้วถ้าตัวถัดไปล่ะหรือถ้าเป็น20ได้ไหมล่ะพี่20ไม่ได้ครับถ้า20มันจะอยู่แถวๆนี้20มันจะอยู่แถวโอเคปะคือมันจะน้อยกว่า20เศษ2ส่วน3มันจะมาทางด้านซ้ายนะครับ แล้วต้องยังไงล่ะก็คือต้องมากกว่า21ครับมากกว่า21แล้วเป็นจำนวนคู่ที่เป็นจำนวนเต็มนะก็คือ ตอกติ๊กตอกติ๊กตอกก็คือ22นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นข้อ 3.2 ก็เลยเป็น x ที่เท่ากับ 22 ได้ตามนี้ อันนี้ก็คือตัวอย่างในข้อที่ 3.1 กับ 3.2 เรียบร้อยได้ตามนี้เนาะ
A few moments later.
สำหรับน้องๆที่ทำเสร็จแล้วนะครับ ก็มาตรวจเช็คกันได้เลยเนาะข้อ 3.3 เขาบอกว่าให้ x เป็นจำนวนคี่นะครับจากในไอ้เจ้าเส้นจำนวนอันนี้แล้วจำนวนคี่ที่น้อยที่สุดในบนเส้นจำนวนเนี่ยนะครับ ก็เป็นจำนวนเต็มคี่เนาะก็คือเท่าไหร่ครับ x เท่ากับ 21 นั่นเองนะครับงั้นข้อที่ 3.3 x ก็จะเท่ากับ 21 ครับ 21 จะเป็นจำนวนคี่ในชุดเนี้ยที่น้อยสุดแหละนะครับ ต่อไปข้อ 3.4 เขาบอกว่า x เป็นจำนวนเฉพาะนะครับ x เป็นจำนวนเฉพาะนะ งั้นในไอ้เจ้าตัวนี้แล้วจำนวนเฉพาะที่น้อยที่สุดที่ x สามารถเป็นได้เนี่ยอะไรครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกก็คือ 23 นั่นเองนะครับงั้นจำนวนเฉพาะก็จะต้องเป็น 23 นะถ้าน้องทำได้ตามนี้ก็แสดงว่าถูกต้องนะครับ และข้อ 3.5 สุดท้ายครับ เมื่อ x เป็นจำนวนจริง จำนวนจริงไม่จำเป็นต้องเป็นจำนวนเต็มก็ได้ เป็นเศษส่วนเป็นทศนิยมก็ได้นะครับ งั้นสำหรับจำนวนที่น้อยที่สุดที่ อยู่ตรงนี้นะครับจำนวนที่น้อยสุดก็คือไอ้เจ้าตัวนี้เลยครับ ตัวนี้เลยเพราะว่ามันเป็นได้มันวงทึบไงนะครับ งั้นคำตอบข้อที่ 3.5 ก็คือ x จะเท่ากับ 20 เศษ 2 ส่วน 3 จบครับ ได้ตามนี้นะครับอ้าวเสร็จเรียบร้อยสำหรับแบบฝึกหัดนี้ทั้ง 5 ข้อได้ตามนี้นะครับ ก็หวังว่าน้องๆคงจะเข้าใจนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ มีตรงไหนไม่เข้าใจสอบถามพี่ได้นะครับ แล้วอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ